มันเรื่องของคุณ ถ้าฉลาดคุณก็จัดการได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ผมต้องเป็นมือสองแทนดุ๊กให้ได้
ทำไม
มันเหมือน safe house ในแถวไวลูก
รอครับรอ
เป็นอะไร
เหมือนกับ safe house นั่นแหละ
รอ
ตาย
ปล่อยว่าพูด
รอ
เบคยืนยันว่าแมคเคฟอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
โอเค ฉันได้รูปของเขามาตอนไปซุ่มดูตอนที่ส่งของ คุณพูดถูก มันใหญ่มาก มันถูกล็อกไว้ในโกดังแล้ว แล้วก็เฝ้าแน่นหนาอย่างกับป้อมปราการแต่ หมอนี่ดูดูใหญ่สุดและเป็นคนคุม เขาคนนี้คือจูเลียสแมคเคปใช่ไหม
สองร้อยวันเพิ่งเพิ่งรู้อะ
ผมรู้จักในชื่อซาเวลควิน
คนที่คุณว่าตายแล้วเหรอ
คนที่ผมนึกว่าฆ่าแล้ว
ยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตาย ยังไม่ ตุย นะครับ
ขอบใจแล้วกัน
ให้เดานะ จูเลียสแมคเคฟกลายเป็นทางตัน
ใช่
ควินไม่ใช่ฉายาที่จะสาวตัวมาถึงเขาได้ เขาฉลาดเกิน
สรุปเขาไม่ใช่แค่คนที่คุณไม่ถูกด้วยใช่ไหมควินคือคนที่คุณอยากให้ตายยังอยากให้ตาย
ไม่ ไม่
ทำไม
อย่า
เฮ้
เดี๋ยว
คุณอาจจะตัวใหญ่กว่าฉันนะแต่ไม่ได้สำคัญไปกว่าฉันหรือว่าทันทีฉันที่ได้สู้เคียงข้างกันในโกดังนั้นเพราะฉันทำให้เทเรซาต้องเสี่ยงชีวิตเพราะฉันส่งเธอไปดังนั้นเปิดปากมาซะดีๆว่าคุณกำลังเก็บงำอะไรอยู่เพราะฉันก็มีสิทธิ์รู้เหมือนกันว่ากำลังเผชิญกับใครอยู่
นู่นเหรอ แต่ฉันต้องเอาไฟไปด้วยรอตอนเช้า เช้าแล้ว เช้าแล้ว นานมากเลยกว่าจะเช้า ถ้าเหอะขอเช้าเหอะ
มันเริ่มด้วยไฟล์ที่อยู่บนโต๊ะของวายดีก่อน
ตัดไปตอนเช้าเลยครับ
ฉันคิดว่าเธอจะมีคนช่วยนายที่ได้เป็นทีม
เช้าแล้วนะครับ ไปหาเพื่อนกัน
คำสั่งมอบหมายงานและเอกสารส่วนตัว อีกเหนือนายจะมีผู้ช่วยเป็นจ่าสิบตรีระดับ อี เจ็ด โดมินิก
ผมไม่รู้
นายไม่ต้องทำแต่เธอเป็นนักลงมือ เธอจะช่วยให้นายโฟกัสกับคดีสำคัญ
อยู่ไหนวะ
อย่างโคลาสกี้ตอนนี้นายมีงานเยอะมากเกินกว่าจะแบกไหวแล้วมีแต่เรื่องจุกจิก
เพื่อนอยู่ไหน นู่นปะ
เรื่องกวนใจไร้สาระ
นี่หรือเปล่า
บางทีกองทัพอาจต้องให้นายทำกับสารวัตรทหารแต่นั้นนายจะได้ทำงานที่ใหญ่กว่านี้
มันมันเหมือนนะ
ยังไง เธออยู่ทีมสืบสวนพิเศษงั้นเหรอ
เพื่อนออกไปแล้วเหรอ
น่าสนใจ
คิดยังไงล่ะว่าฉันจะต้องเป็นคนลงมือให้นายเหรอ
ยังไม่ออกนะ
เธอมาถึงเมื่อไหร่
วางก่อน มาดูลาดเหลา
มาแล้ว
ไม่มี เพื่อนอยู่ไหนวะ
ท่านคะ
เดินไปมั่วๆ
รายงานตัวค่ะ
ตามสบายสิตรีผม สรุป เธอเป็นผู้ช่วย
ค่ะค่ะ
เชื่อ
รับทราบค่ะ
ฉันเคยอยู่ที่นี่ตอนนี้ฉันกำลังสนใจอยู่แค่คดีเดียวที่จะให้คุณมาช่วยดู
เป็นคดีแบบไหนคะ
จารกรรมพิมพ์เขียวออกแบบอาวุธบัสเซอร์เกอร์ที่ถูกขายโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธชื่อโก
เราต้องไปอยู่ไกลๆ
ใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่
พูดออกมาแล้วสักนี้
ไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะแต่ฉันเพิ่งจะรู้ว่าคุณเพิ่งทราบว่าฉันได้ชื่อมาเป็นลูกน้องห้านาทีก่อน
ทำไมถึงพูดแบบนั้น
ตอนที่รู้ว่าต้องเป็นลูกน้องคุณฉันถามตัวเองว่าคุณมีชื่อเสียงทางการสั่งการแต่ก็เคารพคนที่ร่วมงานด้วย
หึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกแล้วแปลกแล้วทำไมอันนี้มันน่าจะมีคนอยู่
ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าฉันจะมาคงมีเก้าอี้อีกตัวอยู่ในนี้แต่ก็ไม่มี
เฮ้ย
ฉันไม่ชอบให้คนอยู่ในออฟฟิศฉันฉันก็เลยเอาเก้าอี้ส่วนเกินออกไป
อะไรวะ
แต่ฉันเพิ่งรู้เรื่องเธอสามนาทีก่อน
เราจากน้ำเสียงคุณไม่ชอบเซอร์ไพรส์ฉันก็ไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะแต่สัญญาว่าคุณจะไม่เสียใจที่ร่วมงานกับฉันฉันรักงานนี้และก็ทุ่มเทมาก
โอ้ โหอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
ดีแล้ว คิดยังไงระหว่างที่
โหแม่งแยกเป็นแบบห้องเลยห้องห้องอ่ะ แยกแบบห้องห้องอ่ะแบบห้องห้องมี
คุณบริการค่ะ
นี่ด้วยโอ้โหมันโคตรดี ดีมากดีมากวางไว้ตรงนี้
ฉันมีทฤษฎีเกี่ยวกับคดีนี้ฉันสันนิษฐานว่าน้อง
นั่นแหละ
คุณไม่ใช่
สวย ถูกตรงกลางเปล่า
ทำไม
แล้วถ้าถ้าถ้า
เจ้าหน้าที่พิเศษโกรสกี้ให้ประวัติอเมริกันคนร้ายจะไม่ก่อเหตุครั้งแรกตอนอายุสี่สิบกว่าและมักเกิดหลังจากเข้ากองทัพ
ถ้าเจอนะ นี่เลย
ประวัติตอนเป็นพลเมืองซิกอาร์ได้รับการแต่งตั้งตอนอยู่กองทัพ
นี่โอ้โหมันวางอย่างดี
อ้างนามสกุลใหญ่ แล้วก็รุ่นน้อง
ดีเรียบร้อยดีเรียบร้อยเรียบร้อย
มีครอบครัว คนร้ายไม่รอให้มีทรัพย์สมบัติแล้วค่อยตัดสินใจยอมเร็วสิ่งที่ ผู้กระทำผิดราวหนึ่งในสิบมักจะมีอายุไม่ถึงสี่สิบ เพราะพวกเขายังไม่มีสมบัติ เขาไม่น่าจะใช่ผู้ร้ายค่ะ
เอาชิบหายแล้ว
ไม่ เอาเก้าอี้ให้จ่าโพหน่อย มันไม่รู้
สรุปแล้วเธอไม่ป่วยแล้วสินะ
ปราดเปรื่อง เธอรู้ว่าโกรสกี้แลกเปลี่ยนของทางสวนสาธารณะ ผมก็เลยไปซุ่มดูกับเขา
เข้าได้ไหมเข้าได้ แล้วก็ต้องเอาของอะไรมาปิดบัง
ที่คุณเกิดแล้วนะคะสายลับแลกเปลี่ยนของในเสียง
แต่เธอไม่ได้พูดว่าเป็นคดี
เรื่องนะคะ
ที่
ไป
โรค่ะ
ดูกัน เรียบร้อย ที่เป็นที่เรียบร้อย เออเขาทำอะไรเนี่ย ลืมลืมสังเกตเลย
เรื่องของเงิน
ทำอะไร
ยังไม่มีค่ะ ฉันกับพ่อชอบออกไปล่าสัตว์กัน
อืมเอ บี ซี
กวางเอลค์
เอ บี ซี มาเพื่อนมาแล้วครับสองคน
กวาง เอส
<laughs> เพื่อนมาแล้วครับสองคน เขาน่าจะสร้างจริงๆอ่ะ
ไม่กวางเอลค์ในไทย
เขาน่าจะอยากสร้าง
ในสวน
แต่ ออกก่อน
พาฉันไป
หรือตายก่อน
ไหน
เอลค์คอร์อินเดียนะ
พระเอกของเดียวที่ชื่อโคเลียก็ต้องการตัว
ใช่ไหม งี่เง่าจ้ะ
จะมาก
เก่งมากแต่เทียบแม็กเวลโผล่ไม่ได้
มารวมกันตรงนี้
เก็บลูกสนลงจากต้นไม้ฐานเปลือกไม้จะสามสิบหกเมตรยิงเอสจะเจ็ดสิบสามเมตร เราเข้ากันได้ดี
แค่พูดมันก็ไม่อยู่แล้ว ไม่น่าเลย
ยังอยู่นะ เสียงมาห้าปีก่อน แต่ฉันยังว่างอยู่ และเขาเล่นเกมกับฉัน คุณ
นี่มัน เอ ซี พี อะ
คุณนอนที่ไหน
ตายตายตาย
ไม่ใช่
เขายังรอดยังรอดยังรอด
คุณ
น่าจะเอาของ หนีอะ
อาจจะ ไม่อยู่กับที่เข้า
เข้าไปไหน
ก็มันกับเข้าไป
เข้าไปไหน
ยังไงที่มีแฮชเพื่อแข่งขันในการที่เรา ให้สนใจสร้างสมบัติของเรา แต่ของเป็นส่วนของที่ดี
เดินรอยนอน
อาจจะ ไม่ได้เก็บมาคิดเหมือนกัน
ทางขึ้นไปข้างบน
ไม่ได้แผน
คืออะไร
ไม่อยากว่าโกรอสกี้ตอนนี้ที่ห้อง
แม่
เราจะทำสายถึงก็รู้ผลข้างใน
ต้องหาอะไรมาปิดบัง
เราเก็บมัน
หืมจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่เก็บ
สวยไปหมดเลย
ถ้าพวกมันจ้างหน่วยซุ่มยิง
นี่คืออะไร
เดี๋ยวก็จะรู้เองตอนที่เราคนใดคนหนึ่งหัวระเบิด
เอาดิ อ๋อมันเป็นอันนี้เหรอ เธอออกมา
ไม่มี อะไรวะ
มันเป็นตัวหลอก รถของโกรสกี้ปาถังขยะออกไปตอนที่เขาหยิบของไป เดี๋ยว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  ของจริงซ่อนอยู่ในหนังสือพิมพ์
สรุปเราจ้องถังขยะขณะที่เอกสารตัวจริงถูกเก็บห่างไป ยี่สิบเจ็ด เมตร ฉันไม่น่าทึกทักเลยว่าต้องเป็นซองอะ
ในการสืบสวนการติดตามข่าวเรา
กดดี
กาเบอร์พูด
ฉันทำให้ปฏิบัติการล้มเหลว
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องนั้น คิดกลับมาให้ดีก็พอ
บทกาเบอร์อีกแล้ว
ของฉันเองเนี่ย
ว้าวยี่สิบนาที
โอเค
ทาง
เราต้องเรียกโกรสกี้เข้ามา
หกนาที
เราไม่มีหลักฐาน
รอกัน
แต่เราไม่
ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ พอเปิด
มีแผนอะไรกันแน่คะโรเลน
คิดว่าใช้สิทธิมาตราห้าหรือขอทนายและทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ฟังให้ดีนะไม่มีทางเลยที่คุณจะใช้ทนายเพื่อเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ไปได้ เราจับเพื่อนของคุณ
จับได้คาหนังคาเขากับพิมพ์เขียวรู้ไหมเขาทำอะไรอย่างแรก
ฉลาด
เขาแฉคุณทันที เรารู้เรื่องที่คุณไปพบกับเขาเรารู้ว่าคุณกำลังขายชาติอยู่เรารู้ว่าคุณเข้าหาเขาพร้อมแนวโน้มที่จะ
ไม่ไม่ เขามาตามล่าผม
เขามาหาผม
ไร้สาระ
ทำไมเขาถึงกล้าคิดว่าทหารที่ได้รับการแต่งตั้งและรักชาติจะทรยศต่อประเทศไม่มีใครเอาข้อเสนอแบบนั้นมาชักชวนคุณหรอก
เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อเสนอแต่เป็นคำสั่ง
คำสั่งเหรอ คุณปฏิเสธได้
ปฏิเสธไม่ได้คุณไม่เข้าใจเขามันโรคจิต เขากลัว ให้เวลาเขาหน่อย อย่างนั้นให้เขานั่งแบบหวาดกลัวไปสักพักหนึ่ง
รอนะครับ รอ
นานกว่านั้นหน่อย
ทำไมไม่เอามา มา
คุณกลัวอะไรอยู่
ตอนนั้น
นี่ไงอย่างนี้แหละ
บอกอะไรไม่ได้
ทุกอย่าง เขา
อย่างนี้
ยังไง
แล้วก็เอามานั่งดูอย่างนี้
เขาอันตรายยังไง
โคตรดี และนี่คือทางเข้าต้องย่องเข้าบ้านแล้วก็เดินเป็นเดินคือย่อง
ช่วงเวลานี้แหละโรแลนด์ ทุกคนล้วนต้องพบเจอช่วงเวลานี้สิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งที่ถูกเพราะว่าถ้าทำพลาดจะไม่ได้มีแค่ตัวเองที่ต้องชดใช้
นี่นะครับต้องย่องเข้าบ้าน แล้วก็ไปเตะต้อง ลุกแล้วก็เดิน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 
คุณต้องติดคุกข้อหากบฏ
ถูกแขวน ข้อหากบฏเมียคุณลูกคุณจะต้องเผชิญเรื่องนี้อีกนานหลังจากคุณตาย
มันจับลูกผมไป เธอ เพิ่งสี่ขวบ แล้วมันจับเธอไป
หมายความว่ายังไงจับไป
มันล่อลูกผมจากสนามเด็กเล่นเตรียมอนุบาล ผมไม่ได้ไปรับลูกสายด้วยซ้ำ แต่เธอไม่อยู่แล้ว ผู้ช่วยครูบอกว่าลุงมารับเธอไปแต่ลูกผมไม่มีลุง
แล้วยังไงต่อ
โทรศัพท์ดัง พวกมัน จับตาดูผมจากที่ไหนสักแห่งมันสั่งให้ผมยิ้มและบอกครูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีผมก็ทำ มันจับลูกผม ไว้ข้ามคืน เพื่อให้รู้ว่าทำได้ แล้วผมกลัวมาก ดีมากพอ ผมต้องทำตามที่มันสั่ง เพราะไม่รู้มันจะทำอะไรกับเธอบ้านผม ผมไม่เคยได้เงินแม้แต่แดงเดียว ไม่เคยได้รับสิ่งของแค่ความมั่นใจบางเบาว่าลูกเมียผม จะยังปลอดภัยดีถ้าผมคอยทำตามที่มันสั่ง
ทำตามที่ใครสั่ง ฉันอยากได้ชื่อ
ไม่ คุณไม่รู้ว่ากำลังเจอกับใคร คุณจะไม่ไหว
เอา เร็วมากสองนาทีแล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ
และอยู่ในกำมือมันเพราะมันรู้จุดอ่อนของคุณทำไมพวกมันถึงจะปล่อยคุณไปง่ายๆมันจะสั่งให้คุณขายความลับทั้งหมด ซึ่งขายให้กับใครใครเป็นคนกวาด การเก็บกวาด หลังจากที่มันใช้คุณเสร็จแล้วมันจะเก็บตัวแค่คนเดียวที่
เพื่อนยังอยู่สองคนแล้วอยู่ไหนวะ
มัน
ไม่เห็นเลย
คุณ คุณไม่อยากให้คุณจากนี้ ลูกเมียคุณตายหรือตาย
โห เพิ่งเห็น
คุณจะไม่มีการแท้ง
เดี๋ยว
แทนที่จะลาออกได้
เอา กำแพง
ชื่อเต็ม ชื่อเต็ม
ซาเวีย ตำรวจเผ่าพันธุ์ถังกลาง มีของที่อะไรแสดงว่า มีเครือข่ายรายใหญ่เป็นกลุ่ม
มันต้องเปิดเว้ย ถ้าไม่เปิดอ่ะคนคนจะไม่รู้ นั่นแหละ เปิดไว้แล้วคนจะรู้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ดูเหมือนว่าวิธีลงมือของคุณจะดีเหลือเกิน ผมคงต้อง
การปิดคลิปที่ดี บ๊ายบาย